พี่น้องเบิ่งแหน่มื้อนี้ข้อยกรีดยางแล้วเบิดสวนพี่น้องเอ้ย สามสิบไร่ กรีดแล้วกำลัง เข้าเมือบ่ทันได้ฮอดบ้านอยู่พี่น้อง แล่นมาหยอดก็บ่ทันพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เต็มถ้วยเบิด แต่เสียดายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เฮ็ดงานฟรีค่ะพี่น้อง เบิ่ง หล่นโป๊แล้วค่ะ บ่มีแฮงหยอดแล้วล่ะค่ะพี่น้องหยอดก็เสียถิ่มซื่อๆค่ะ เต็มโป๊แล้วพี่น้อง แต่เสียดายเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ เต็มถ้วยเบิดล่ะพี่น้อง เบิ่ง ยางข่อย ยางมื้อนี้ออกดีดีเด้พี่น้อง เครื่องถ้วยเบิด ก็สมพอฝนมันสิตกเนาะ ยางมันออกดีหลาย เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่ง หล่นถีบหล่นแดนเบิ่ง ยางแหมน้ำยาง โอ้ยกรีดยางฟรีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เต็มถ้วยแล้วเต็มถ้วยแล้ว มีแต่กลับอย่างเดียวหวานนี่ แล่นหยอดได้บ่กี่ข้องเองพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีมื้อนี้ กรีดยางก็แล้ว โอ้ยเสียดายเด้พี่น้องเอ้ยกรีดเสียเมื่อยซื่อๆมื้อนี้ โอ้ยบ่อยากเว้าอีหยังพี่น้องเบิ่ง เต็มถ้วยอะยะ ขาวเบิดถีบละพี่น้องคุณ ยางข่อยเป็นแฮงยางออกดีแน่ ยางพึ่งมาออกนี่ล่ะค่ะพี่น้องวางสองสามมื้อนี่ บ่ทันเลยเบิ่งขาวถีบเลยพี่น้อง ขอเสียงคนบ่ได้ยางในมื้อนี้ขอเสียงแน่พี่น้องเอ้ย กรีดเสียเมื่อยซื่อๆมื้อนี้เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ขาวถีบเลยพี่น้องเอ้ยคุณ เต็มถ้วยปลอไปแล้วแล้ว คุณพี่น้อง หาดถีบหาดแดนละบาดนี้ เบิ่ง อู้ยเสียดายเด้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทำงานฟรี มันเต็มถ้วยแล้วพี่น้องบ่ได้อิหยังละพุ่น น้ำมันหล่นโปก็ตกสนั่นสะสายอยู่เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง มันหล่นถีบพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ขาวถีบเลยค่ะเบิ่ง มีแต่น้ำยาง เพราะว่ายางมันออกดีนะคะพี่น้องแล้วฝนมันมาตกใส่ มันก็เลยถิ่มซื่อๆ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณ ทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ